นะครับ เราจะมาบอกวิธีถอดไฟตัดหมอก นะครับของ Camry สองจุดสอง นะครับ ตัว ไฟท้ายย้อยนะครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกที่เราถอดออกมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นเขี้ยวล็อก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น อ่า เป็นน็อตอย่างนี้นะครับ วิธีการของเราก็คือเราต้องขันน็อตอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ล้วงมือไปบีบเขี้ยวล็อกแล้วก็ดึงออกมาตรงๆครับ ครับ ดึงออกมาตรงๆครับ แล้วก็ได้หยุดออกมาทั้งยวงละ ทีนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ของรุ่นนี้จะเป็น เอช สาม นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กปลั๊กเห็นไหมครับ ปลั๊ก นี่ ปลั๊กมันอยู่ตรงนี้ เป็นปลั๊กกันน้ำนะครับ กดออกมาแล้วก็ดึงตรงๆเลยนะครับ ส่วน ใต้นี้ที่ผมถอดก็คือผมถอดซุ้ม ซุ้มล้อนะครับ มีจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง ตรงนู้นอีก สาม สี่ ห้า ประมาณห้า ห้า หกตัวนะครับ ผมจำไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะห้อยแบบนี้เลย เราก็ล้วงมือทำงานได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตที่ ที่เราล็อกกับตัวโคม โคมตรงนี้นะครับ ขันออกมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้มือล้วงไปบีบ บีบข้างหลังตรงนี้ครับ ที่มันจะมี เขี้ยวตรงนี้ล็อกเห็นไหม บีบแล้วก็ดึงออกมาตรงๆ ก็หลุดแหละนะครับ ไม่ต้องถอดกันชนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม